สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบแปดเนาะ วันนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะ วันที่สิบแปดใช่ไหมฮะ สิบแปดมีนานะครับ สิบแปดมีนา ตรงกับวันอะไรครับวันนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อืม เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับ อ่าไปคุยกันไลฟ์สดดีกว่า เข้าไปทักทายไลฟ์สดกันบ้างนะครับ หลังไมค์ผมเยอะครับ เลยบอกให้มาหน้าไมค์บ้างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คุยกันสบายๆนะครับ คุยกันสบายนะครับ นะครับ เรามาเริ่มต้นกันดีกว่าเนาะครับนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิด ลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งนะคุณแอร์นะครับสิบ เกิดวันศุกร์ด้วยนะครับ สิบหกสิงอ่าสิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เข้ามาแล้วคนละแชร์นะครับ คนละหนึ่งแชร์นะครับ นะครับ การงานจะดีไหม เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานดีไหมนะครับ เอาการงานหรือเอาเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานครับนะครับ เวลาเราตั้งคำถามสิ่งหนึ่งสิ่งที่หมอภัทรจะแนะนำนะคุณลูกดวงนะ พยายามถามให้ชัดเจนนะครับ ถามคำถามอะไรที่มันชัดเจนนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ เพราะว่าถามไม่ชัดเจนก็จะได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนเนาะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ จะเอาการงานหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ เอาทีละหนึ่งคำถามดีไหมครับ ทีละหนึ่งคำถามนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะ ขอคำถามที่ชัดเจนนะนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ผมเอาที่เพื่อนร่วมงานก่อนนะครับ นะครับ เอาอีกแล้ว เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน มีแยกถามทีเดียวสามคำถามเลยเหรอลูก เอาทีละคำถามดีไหมลูกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขยายคำถามดีไหมลูกนะครับนะ พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งนะน้องแอร์นะครับ วันศุกร์ที่สิบหกมีนา เมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีเถาะเมราศีเมษนะครับ อ่า นะครับ พอหนูว่าถามรวมๆเนี่ยมันสเปะสปะนะครับ มันบอกว่าโดยสถานภาพเราประคองประคองหน้าที่การงานเราได้นะ ถามว่ามิตรแท้มิตรเทียมจะเป็นยังไงหมอภัทรบอกปลีกย่อยไม่ได้เยอะนะครับซึ่งสิ่งที่บอกไว้ พอหนูถามมารวมเลยสามคำถามเนาะ เอาเป็นว่าอย่าไว้ไว้ใจใครอะไรมากมาย ทุกคนพึงไว้แล้วซึ่งผลประโยชน์เท่านั้นแหละนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ การงานแค่พอประคับประคองไปได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ แต่เรื่องของคนแล้ว แล้วแต่จิตใจใครจิตใจมันเนาะ อาจจะไม่ทำให้เรา สมหวังดังที่เราปรารถนาสักเท่าไหร่ในเรื่องของจิตใจคนเนาะนั่นคือสิ่งที่ตัวหมอแนะนำนะครับกดไลค์กดแชร์ครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก แปด สอง ห้าเปิดช่องทางบริจาคให้อาหารน้องแมวนะวันนี้มาเพื่อหาอาหารน้องแมวโดยเฉพาะนะครับส่วนลูกสาวเกเรนะครับวันนี้ไม่มานะไม่โผล่หัวให้เห็นนะครับไม่ต้องตกใจนะลูกสาวเกเรนะครับ นะครับผมมีเบอร์พร้อมเพย์ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะชื่อธรรมนัสธรรมวรันกรอมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับกดแชร์ครับกดแชร์นะหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์นะถ้านั้นมีคำถามที่สองก็สองยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ น้องนุ่นอนุโลมนะครับสามเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับราศีเมษปีมะเส็งไปเรียนกรุงเทพจะประสบความสำเร็จไหม สำเร็จนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือ เมื่อไปเรียนแล้วตั้งใจเรียนอย่าไปติดเพื่อนติดฝูงติดสังคมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมีโอกาสไปเรียนอ่าแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะจ๊ะน้องนุ่นนะครับฝากแชร์ให้หมอภัธด้วยนะครับนะหมอภัธปักหมุดไว้ข้างบนด้วยนะครับท่านที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะครับนะครับอ่าใครก็รู้รู้อยู่ว่าหมอภัธมีหมาแมวเยอะนะครับนะนะครับมาต่อเลยนะครับ มนห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ราศีธนูคนที่คุยอยู่เขาจริงจังจริงใจกับเราไหมนะครับไพ่ขึ้นสี่ดาบอย่าไปคาดหวังเยอะอายุยังน้อยๆวัยเรียนวัยศึกษาวัยมีโอกาสก้าวหน้าสู่ชีวิตฉะนั้นในเรื่องนี้โปรดระมัดระวังไว้มากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเพราะว่าบางทีรักแท้อาจจะไม่มีอยู่จริงในช่วงขณะนี้มันมีแต่รักที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะหรือรักที่เต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนและความไม่จริงจังจริงใจเนาะนั่นคือสิ่งที่หมอมองเห็นนะคะมีคำถามที่สองพิมพ์มาใหม่นะสอง ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นแชร์แล้วชื่อวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์หน้าไมค์ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแค่เปิดช่องทางให้คุณลูกดวงนั้นหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์และร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะคุณลูกดวงที่น่ารักทั้งหลายนะครับนะครับ ตอบไปแล้วเนาะเนาะอ่าหมอภัธตอบไปแล้วเนาะหนึ่งท่านทางที่อ่าทางเพจหมอภัธยิปซีโคราชอย่าลืมกดแชร์ให้หมอภัธรัวๆด้วยนะครับนะครับ ยิปซีคือชีวิตต้นข้าวนะครับสิบเจ็ดศูนย์หกมีนาสี่ห้าวันพุธราศีกุมปีมะเมียชีวิตช่วงนี้จะดีขึ้นไหมมีแต่ปัญหาช่วงนี้มันเป็นปัญหาทั่วทุกคนย่อมมีปัญหาอยู่แล้วนะช่วงนี้ปัญหาลำบากอยู่แล้วถ้าคนไทยโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะมันต้องค่อยๆแก้ทีละเปาะทีละเปาะเราจะไปคาดหวังหรือให้คนอื่นช่วยแก้เรามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากยุ่งยากนะเราต้องแก้ตัวด้วยตัวเราเองนะเพราะว่าไพ่ขึ้นเด็กยกไม้ Page of Wands นะเวลาเราเจอปัญหาอะไรใหญ่ๆเราต้องหลบและหลีกและเลี่ยงไม่ใช่เราวิ่งไปไปปะทะมันมีแต่แตกหักเวลาเราเจออะไรที่แก้ไขไม่ได้เราก้าวข้ามผ่านมันไปก่อนก้าวข้ามผ่านมันไปก่อนแล้วเราค่อยๆทีละเปาะทีละเปาะกับสิ่งที่พอแก้ไขได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนะครับ นะ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับมีคำถามหนึ่งแชร์นะครับคุณลูกดวงนะครับเอาเป็นว่าน้องเพิ่งเปิดปีสี่ห้าเองนะเกิดสี่ห้านะอายุประมาณไม่เยอะเองนะไม่เยอะนะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตัดฟังก์ชันบางสิ่งบางอย่างออก และเอาแค่ตัวรอดก็พอนะคุณน้องนะครับน้องต้นข้าวนะแล้วจะดีขึ้นนะนะทำตัวเองให้สวยไว้สวยไว้ทำตัวเองให้มีออร่าไว้น้องต้นข้าวย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก แปด สอง ห้าเรื่องด้วยช่วยกันนะนะครับปักหมุดไว้นะสำหรับท่านที่สนใจค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะฮะ ช่วงนี้คนมีปัญหาเยอะอยู่แล้วนะ อันดับแรกนะไม่ใช่เรื่องของความรักนะเป็นเรื่องของการเงินนะและอีกต่อไปมันจะทรุดแล้วก็แย่ลงนะฮะผมเปิดไพ่พื้นฐานเมืองเนี่ยมันทรุดแล้วก็แย่ลงผมพูดไว้เพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นใช้ชีวิตอย่างมีสตินึกภาพดูนะครับอย่างหลายๆจังหวัดเริ่ม cut off นะปิดผับบาร์สถานบันเทิงปิดร้านเกมปิดหลายที่แล้วฉะนั้นคุณลูกดวงจะใช้จ่ายทุกอย่าง การหมุนเวียนการซื้อขายทุกอย่างมันจะเริ่มชะลอและ cut off ลงอยู่แล้ว คุณลูกดวงต้องเอาตัวให้รอดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปคุณลูกดวงต้องเอาตัวให้รอดนะครับเอาตัวให้รอดคืออ่า save ค่าใช้จ่ายได้เลยนับจากวันนี้ไปนะครับเพราะว่าเขานะครับนั่นผับก็ไม่เปิดบาร์ก็ไม่เปิดสถานบันเทิงต่างๆก็ไม่เปิดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับตาม ที่ท่านกฎหมายเขาออกมานะครับเพื่อที่จะ save นะ save ในเรื่องของชีวิต save ในเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ฉะนั้นการเงินทุกคนมันจะต้อง drop ดวงชะตาทุกคนมันจะต้อง drop ตามผลกระทบของมวล มวลของสังคมโลกและสังคมฉะนั้นต้องใช้จ่าย super save ไว้นะครับสวัสดีจ้าลูกเกดคนงามสวัสดีจ้าน้องลูกเกดแสนสวยถามได้นะลูกเกดตรงนี้นะเอาคำถามที่มันตีโจทย์ให้แตกก็ตั้งคำถามที่มันมีเป้าหมายของชีวิตนะลูกนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก แปด สอง ห้าร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ นะครับสิบตุลาสี่สี่ราศีกันมะเสงมีโอกาสติดมหาวิทยาลัยที่หวังไว้ไหมครับน้องหวานแล้วหวานยุทธาแล้ววันยุทธาชื่ออะไรหวานยุทธาเหรอหวานใช่ไหมลูกนะหวานใช่ไหม หนูจ๋าไพ่ขึ้นดาบเต็มอาจจะไม่สมหวังหนูลองมาหาหามหาวิทยาลัยสำรองนะลูกนะเป็นกำลังใจให้นะลูกนะหมอภัทรอาจจะทายผิดพลาดอะไรบ้างแต่ถ้าหนูได้ช่วงนี้หนูต้อง save ตัวเองในเรื่องของอ่า อะไรความไม่ประมาทนะถ้าหมอภัทรทายผิดพลาดไปนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นดาบนะลูกนะครับกดแชร์ออกไปแล้วกดแชร์ออกไปแล้วใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อเด้อเด้อแฟนตัวยงมาแล้วค่ะสวัสดีจ้าลูกสวัสดีคนสวยนะครับนะนะฮะ นะแฟนตัวยงสองบอกแชร์ให้ด้วยนะลูกเกดนะมีคำถามมาถามหมอได้นะลูกนะนะมีคำถามถามมาได้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับมาทางอดวงอดวงนะผมมีเพจนะครับมีเพจหมอภัทรยิปซีโคราชนะพอสำเภาไม่หันอากาศทอทงนอนเองนะครับกลั่นนะครับหมอภัทรยิปซีโคราชไปกดติดตามด้วยนะครับหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับเพจหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็ เพจอมยิ้มภาษาอังกฤษอมยิ้มทารอตไดอารี่นะครับไปกดติดตามได้เช็คดวงส่วนตัวเดี๋ยวทักกันที่เพจเนาะเนาะนะตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนแชร์ด้วยนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้หมอภัทรหน่อยเนาะกดไลค์กดแชร์นะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะการกุศลนะครับนะมีช่องทางในร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเฉยๆนะสำหรับลูกดวงที่สะดวกนะครับสำหรับลูกดวงที่สะดวกนะครับนะครับตาเอตาเอยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูกทำไมลูกนะ ตะทิงจาตะทิงจาตะทิงจาอ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยโอ้โหไม่ยิ้มเลยอ่ะไม่ยิ้มเลย <laughs> อ่ะ นะเขาอยู่ตรงนี้แหละครับนะครับเอามาต่อนะครับ ฟ้ายี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามราศีธนูปีมะเสงคนที่เราชอบเขาชอบเราบ้างไหมตอบสี่สามนะฮะอ่า ควีนถือไม้หนูอย่าไปเผื่อใจเอางี้ดีกว่านะ ถ้าเราชอบดูสองเดือนนี้เขามีพัฒนาการในเชิงบวกกับเราบ้างไหมบางครั้งควีนถือไม้มันแปลว่าเขาน่าจะมีคนที่รักที่ชอบหรือคนที่หมายปองอยู่ด้วยนะครับนอกจากตัวเราเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฉะนั้นวิธีการดูง่ายๆดูว่าภายในสองเดือนนี้เรามีพัฒนาการไปในเชิงบวกกับเขาบ้างหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะน้องฟ้าคนสวยเนาะตกเลขแปดพอดีสองหกทับแปดนะครับนะสวัสดีครับนะกดไลค์กดแชร์ครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวยที่มาช่วยหมอแชร์ในวันนี้สุขเกษมเป็นปีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้แชร์ขอให้แชร์นะ <laughs> ร้องเป็นเพลงเลยนะครับนะครับนะ คุณลูกดวงครับช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องการเงินการทองผมอยากบอกเลยนะครับช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่ฉะนั้นคุณลูกดวงต้องโปรดระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนี่เลยครับนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับคุณลูกดวงนะครับนะครับ นะครับ นะครับค่าใช้จ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคุณลูกดวงนะครับนะครับนะครับ อ่า มามาต่อนะครับมาต่อยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วเกรดนะครับเกรดนะครับน้องเกดนะฮะนะครับวันพุธที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองราศีธนูปีมะโรงนะครับน้องเกดถามว่าอะไรนะครับ น้องเกดถามว่าอะไรหนูอยากทราบว่าช่วงนี้หนูควรทำอะไรเสริมถึงจะมีรายรับเข้านะครับ เมียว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 หนูจะไปเกากระเป๋าลูกกี่ใบแล้วมันพังหมดแล้วลูกเมียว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 ลำบากกับแมวนี่แหละ <laughs> วันนี้แล้วมันไปเกากระเป๋าอีกแล้ว <laughs> เมียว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  เนี่ยคือกระเป๋าพังมาสามใบแล้วนะกระเป๋าราคาแบบถึงไม่แพงมากแต่ว่าเราซื้อเราเมืองไม่ได้ทันใช้มันไปเกากระเป๋าเป็นรอยหมดเลย <laughs> มานี้เร็วเร็วเร็วมาลิมานี้ นะครับ อ่า Page of Cup นะช่วงนี้หนูลูกเกดนะเอาสิ่งที่ใกล้ตัวทำดีสุดถ้าช่วงนี้ทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมอะไรที่มันใหญ่ๆนะยากหนูโปรโมทใช่ไหมหนูหาที่ทำเลที่ที่มันพอทำได้แล้วก็หนูโปรโมทตัวเองโดยการติดต่อสื่อสารหรือให้เพื่อนกระจายได้ไหมอ่าเชื่อมต่อการบอกกล่าวด้วยปากการกระจายด้วย สื่อสารโลกของโซเชียลเพราะว่ามันขึ้นเด็กถือถ้วยเนี่ยทำอะไรที่เขาชอบกันของของของกลุ่มสังคมในอายุรุ่นราวคราวเดียวรุ่นผู้หญิงไม่มากไม่น้อยเกินไปไอ้อย่างที่เราทำมันก็ดีนะแต่เสริมเสริมเสน่ห์ไปโดยที่ว่าการกระจายออกอ่าในการสื่อสารปากของปากเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยดีไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะว่าไพ่ขึ้นเด็กถือเด็กถือถ้วยเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแต่ก้าวแต่ละก้าวในช่วงนี้โปรดระมัดระวังอย่างยิ่งเลยเพราะว่าก้าวแต่ละก้าวในช่วงนี้อาจจะไม่ happy เท่าไหร่นะน้องลูกเกดนะทำอะไรในช่วงนี้ถ้าลงทุนใหญ่ๆยักษ์ cut off stop stop ไว้เลยลูกนะฮะไม่แนะนำเลยลูกนะครับต้อง ทำอะไรที่มัน ไม่ไม่ไม่มีเสี่ยงเลยอะช่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหมลูกอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับช่วงนี้ เขาปิดหมดเลยอ่ะเขาปิดและ cut off หลายสิ่งหลายอย่างหมดเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงอ่ะอย่างโคราชปิดมาล่าสุดแล้วโคราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ประกาศแล้วนะครับเราต้องให้ความร่วมมือกันนะเกมผับบาร์สถานบันเทิงทุกอย่าง cut off หมดนะครับมันเป็นเรื่องของชีวิตจริงๆชีวิตทุกชีวิตมีค่าอย่าไปล้อเล่นกับชีวิตเลยนะลูกนะนะไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นแล้วมันตายเลยนะบางคนนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ทุกคนแต่บางคนเป็นแล้วตายเลยอย่าไปล้อเล่นนะครับทุกชีวิตมีค่าบางคนเขามีครอบครัวต้องเลี้ยงคนอื่นนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เราอย่าไปเป็นส่วนหนึ่งในการแพร่กระจายเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับด้วยความรักและความห่วงใยและความหวังดีนะครับเมียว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 มานี่เร็วไปพังข้าวของเอามาทางนี้นิดนึงนะครับนะครับเฟิร์นนะครับเฟิร์นค่ะเอ่อเกิดวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อายุสิบแปดปีสัมภาษณ์มสวประสานเขาเรียกอะไรประสานมิตรใช่ไหม อ่า ศรีนครินทร์วิโรจน์เนี่ยเนาะศรีนครินทร์วิโรจน์เนาะแชร์แล้วค่ะนะครับ เอ่อไพ่ขึ้นเจ็ดไม้มันอืม เหมือนจะไม่ค่อย happy อะเท่าไหร่อะลูกเหมือนก็มีการติดขัดบางสิ่งบางอย่างเนาะคืนนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาขอบรรพบุรุษขอให้เราได้ที่เรียนดีๆเนาะ ไพ่มันขึ้นเหมือนมีอุปสรรคขวางหนามกับศรีนครินทร์วิโรจน์อยู่บ้างบางส่วนนะลูกพูดแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าตัดทอนกันเนาะบางครั้งก็ไม่ต้องไปเชื่อหมอภัทรอะไรมากมายนะเราทำให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะมีคำถามที่สองก็ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปี นักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับนะครับรักกันรักกันนะครับ นะวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะถามชัดเจนก็ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับนะครับนะครับอ่าต่อมาใครเอ่ยนะครับยุ้ยวันศุกร์นะยุ้ยลืมพิมพ์คำว่ายี่สิบสี่คือชีวิตนะครับข้างหน้าแล้วก็ตามไม่ได้แชร์แล้วหนึ่งนะครับยุ้ยนะครับศุกร์ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ราศีมังกรจะมีคนเข้ามาไหมคนแนวไหนลูกคนแนวไหนความรักเหรอลูกนี่กำลังคุยเรื่องความรักใช่ไหม ฮะกำลังคุยเรื่องความรักใช่ไหมแค่ขึ้น Justice มีคนเข้ามานะภายในนับจากวันนี้นับจากวันนี้สองปีจะมีคนดีๆเข้ามานะหรือคนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือคนที่ซื่อสัตย์หรือคนตรงไปตรงมาก็ได้เข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หรือคนที่เดินทางเคลื่อนไหวกับพาหนะ ก็ได้นะครับนะครับขอหัวใจรัวๆนะขอหัวใจรัวๆนะศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก แปด สอง ห้าร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะนะครับนะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะเนาะร่วมด้วยช่วยกันเนาะมีเล็กมีน้อยก็ช่วยกันได้ช่วยบริจาคนะเห็นแมวหมอภัทรไม่น่ารักตะมุตะมิเลยเดี๋ยวมานี่แล้วเมีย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 วเรียกยากจริงๆเลยทำไมมันเรียกยากอย่างนี้ นะนี่มามาต่อแล้ว นะครับ มามาต่อนะครับมาต่อนะคุณลูกดวงนะอ่านะครับ อ่าจ้าน้องแมวน่ารักกับปียพัฒน์ใช่จ้าน่ารักเหมือนหนูเลยนะครับน่ารักเหมือนหนูเลยหนูสามารถร่วมบริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะลูกนะนะครับนะครับเนาะนะครับนะ ตอนนี้มันก็เดินว่อนทั่วห้องมันกระโดดเนี่ยแมวมันซนครับนิสัยแมวมันก็ต้องซนเป็นธรรมดานะครับอ่ามาดูต่อนะครับมีใครนะผมข้ามไปใครไปบ้างนะครับอืมมสวนุ่นนะครับคำถามนุ่นนะครับสามเมษายนนะครับสี่สี่ ไปเรียนที่กรุงเทพจะมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายไหมน้องนุ่นปียพัฒน์นะครับน้องนุ่นครับแน่นอนมีสิ่งดีๆแต่โฟกัสที่การเรียนก่อนอันเป็นอันดับแรกนะหนูมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะหนูอย่าลืมบริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะจะได้สมหวังนะลูกนะครับนะครับต่อไป เอ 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 พี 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 ซี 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 โอ้โหชื่ออะไรชื่อเอมใช่ไหมลูกนะครับสิบหก สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่งจะติด F วิชาบัญชีกลางไหมคะใช่แล้วค่ะ อ่าหนูมีทางรอดได้นะลูกนะไม่รู้สิเอาเป็นว่ามันมีช่องทางออกรอดได้ของหนูนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับน้องแมวน่ารักจังเลยใช่แล้วเจ้าของแมวน่ารักไหมแล้วเจ้าของแมวหน้าตาเหมือนโจรเนาะเมียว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 นะครับหนิงคะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนโชคลาภเราต้องขยายความหน่อยโชคลาภเกี่ยวกับอะไรนะคะนะขยายความนิดนึงนะน้องหนิงนะครับนะครับน้องหนิงหมอภัทรรออยู่นะยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งปลาวันพฤหัสนะสิบหกธันวาคมสองห้าหนึ่งเก้านะครับอ่าเพิ่งโดนให้ออกงานกระทันหันวันนี้จะมีงานใหม่เข้ามาเร็วๆนี้ไหมโอ้น่าเห็นใจ อันนี้น่าเห็นใจนะหลายคนได้ออกจากงานเห็นไหมล่ะหลายคนบางทีชะตาชีวิตของเราไม่ไม่นอนในยุคที่เศรษฐกิจที่อ่าลุงตู่บอกว่าอ่าเศรษฐกิจโอเคโอเคโอเคนะครับในยุคนี้ลุงตู่บอกว่าเศรษฐกิจกำลังโอเคมากๆเลยดูสิดูสิดูสิโอเคแต่สำหรับผมโอเคเป็นภาษาไทยแปลว่าเศรษฐกิจตกลงตกลงตกลงนะครับหลายคนก็มีชีวิตที่ลำยากลำบากเนาะนะสงสารน้องปลาจังเลยน้องปลาครับค่อยๆหางานนะถ้าเดือนสองเดือนนี้ถ้าหนูหางานด้วยความพยายามหนูก็มีโอกาสได้งานนะแต่ต้องประคับประคองงานอะไรก็อย่าเลือกงานทำไปทำไปก่อนเนาะยังพอมีสิทธิ์ลุ้นเนาะน้องปลาเนาะพอขึ้น King of Cup นะ King of Cup เนาะเป็นกำลังใจให้น้องปลานะครับนะครับขอหัวใจรัวๆรัวๆนะครับ เอ่อกดไลค์กดแชร์ให้หมอภัทรด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หมอภัทรนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับ นะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับมามาช่วยหมอภัทรแชร์เนาะนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับหลังไมค์มีใครเข้ามาอีกถามกี่คำถามดีคะกี่คำถามก็ได้นะคุณอ่าคุณลูกดวงที่น่ารักทุกคนน้องจะถามกี่คำถามก็ได้นะครับเพียงแต่บอกว่าพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนขอบคุณสโมสรหมอดูนะครับที่อ่าอ่าเปิดให้นะครับขอบคุณสโมสรหมอดูนะครับนะครับนะคุณลูกดวงขาจะถามกี่คำถามก็ได้นะครับแต่มาครั้งละหนึ่งคำถามพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเช่นคำถามที่สองก็ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองต้องแชร์ด้วยนะครับต้องแชร์ด้วยนะทุกหนึ่งคำถามคือหนึ่งแชร์นะครับคุณลูกดวงที่น่ารักนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะ นะครับนะครับ อ่า นะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับ มาต่อมาต่อนะครับมาต่อเลยดีกว่าเนาะ อ่า จีน่าจีน่าครับวันเดือนปีเกิด น้องปิยาพัฒน์ถามคำถามอีกด้วยลูกนะครับถ้าถ้าโอนสลิปมาแล้วก็ช่วยช่วยไปฝากไว้ที่เพจได้นะเราเข้าไปหาที่เพจใหญ่ของหมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะลูกเนาะเนาะจีน่าขาหนูคะหนูให้วันเดือนปีเกิดหมอภัทรมาได้ด้วยไหมคะจีน่าจีน่านะคะที่ถามว่าธุรกิจส่วนตัวอ่าค่ะมีเงินกู้ไว้จะได้ตามหวังไหมอ่าค่ะมีกู้เงินไว้จะได้ตามที่หวังธนาคารไหมหนูให้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมาได้ไหมครับจีน่าหมอภัทรมารออยู่นะครับสองสี่ใช่ไหมจีน่าสิบสี่เกิดวันอะไรเนี่ย อ่าควีนถือไม้ถ้าหนูติดต่อสื่อสารเจรจาเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงต้องพูดให้ถูกจังหวะนะไพ่มันขึ้นมาขึ้นทางอ่ะต้องหาทางดิ้นรนหลายๆอย่าง มีโอกาสได้อยู่เหมือนกันแต่ต้องต้องเปิดเขาเรียกอะไรต้องใช้ความพยายามสูงอ่ะประมาณนั้นนะครับต้องใช้ความพยายามสูงมากๆเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่หมอภัทรมองเห็นนะกว่าจะอ่าเป็นอย่างที่เราหวังเนาะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องจีน่าเนาะเพราะไพ่ขึ้นอ่าควีนถือไม้ต้องหาหลายๆช่องทางในการกู้เงินนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับกติกาผมหลายคนบอกทำไมผมไม่พิมพ์มาเลยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เขาต้องขออภัยคุณลูกดวงนะพิมพ์มันเวลาพิมพ์แล้วเสร็จแล้วบางครั้งอ่าก็รู้ๆกันอยู่แล้วไม่ค่อยอ่านกันนะก็เลยพูดด้วยไลฟ์สดปากเปล่าตรงนี้แหละนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งนั่นคือคำถามที่หนึ่งมีคำถามที่สองก็ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะเนาะอย่าโกรธกันเลยนะถ้าตอบช้านิดนึงนะตอบเวลาตอบดวงใครช้าก็อย่าเพิ่งโกรธกันเลยอย่าเพิ่งงอนกันเลยเนาะยังไงก็รักรักทุกคนนะรักทุกคนนะคุณลูกดวงขานะครับอย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะครับ อ่าจีน่าวันอาทิตย์โอ้วันอาทิตย์มันมีช่องทางออกหลายๆช่องทางจีน่ายังไงก็แล้วแต่จีน่านะครับหมอภัทรคิดว่าหนูอาจจะต้องหาช่องทางในเรื่องของการกู้เงินให้ได้หรือมีการเงินเข้ามาให้ได้เพราะคนวันอาทิตย์เป็นวันที่ไม่ย่อท้อคนวันอาทิตย์เป็นวันที่คือจริงๆแล้วเขาบอกว่า อย่าท้อวันอาทิตย์มันมีโอกาสสำเร็จนั่นแหละนะครับนะน้องขอบคุณมากน้องอ่าปิยาพัฒน์นะครับที่ที่ที่บอกรายละเอียดให้นะพิมพ์กติกาพิมพ์ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์พร้อมกับคำถามพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วจะถามกี่คำถามมาครั้งละหนึ่งคำถามเนาะเช่นยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสามนั่นคือคำถามที่สามก็ตามชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับคุณหนิงครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตมาให้หมอภัทรหน่อยหมอภัทรยังคิดถึงคุณหนิงอยู่นะครับคุณหนิงครับอยู่ไหมครับถ้าคุณหนิงอยู่คุณหนิงพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้หมอภัทรด้วยเด้อเด้อครับหมอภัทรยังรออยู่เด้อเด้อครับนะครับนะคุณหนิงนะครับนะครับนะครับ นะครับนะครับนะนะเดี๋ยวลูกเกดมาได้นะลูกเกดนะอ่านะลูกเกดมาได้นะคะนะครับพิมพ์วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะลูกเกดนะนะครับลูกวันนี้กี่คำถามดีวะเงี้ยจริงๆแล้วการดูดวงเนี่ยคุณลูกดวงขานะครับไม่จำเป็นหรอกนะครับว่าคุณลูกดวงเนี่ยผมไม่ได้ฟิกผมไม่ได้จำกัดคุณลูกดวงว่าจะถามกี่คำถามนะเพียงแต่ว่ามาครั้งละหนึ่งคำถามขอบคุณนะครับอาจารย์ป๊อนิยมดวงนะครับขอบคุณมากๆนะมาครั้งละหนึ่งคำถามนะคุณลูกดวงขานะครับหนึ่งแชร์ไปก่อนนะทีละแชร์นะหนึ่งแชร์หนึ่งคำถามพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนคำถามที่สองก็ยิปซีคือชีวิตแชร์และสองตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีใส่มาให้ชัดเจนครับคุณลูกดวงง่ายๆอย่างนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายหน้าไมค์นะครับคุณลูกดวงขานะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายหน้าไมค์ตรงนี้นะครับส่วนในกรณีที่คุณลูกดวงจะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนั้นอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่บังคับกันนะคุณลูกดวงผมปักไว้เฉยๆคุณลูกดวงเดือดร้อนหรือยังไม่พร้อมในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้เราไม่ได้ว่ากันนะคุณลูกดวงนะครับเพียงแต่ว่าใช้ใจมาดูดวงกันใช้ใจมาดูดวงกันนะสู้สู้สู้นะครับคุณลูกดวงนะใครเหนื่อยใครท้อแท้กดแชร์ไปเชียวแชร์ไปแล้วมาดูดวงดวงตอบช้านิดนึงอย่าเพิ่งกดกันนะครับอย่าเพิ่งงอนนะครับขออนุญาตลง YouTube Channel อ่า section แรกก่อนนะครับ